อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์เป็นชาวเยอรมันเชื้อสายออสเตรีย เกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน ค.ศ. 1889 บ้างว่าเขาเป็นปีศาจ บ้างก็ว่าเขาเป็นอสูรกาย ผู้ก่อหายนะอย่างใหญ่หลวง แต่สำหรับชาวเยอรมันในยุคสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว เขาคือวีรบุรุษผู้กอบกู้ชาติ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก้าวสู่อำนาจสูงสุดโดยเริ่มจากตำแหน่งทหารยศสิบโท แล้วอะไรล่ะเป็นแรงสนับสนุนที่ทำให้เขาได้ก้าวขึ้นสู่อำนาจสูงสุดของเยอรมัน ฮิตเลอร์มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เขาตัดสินใจเด็ดขาด อีกทั้งยังยึดมั่นในอุดมการณ์ เขาเป็นผู้ที่มีความสามารถในการปกครอง และคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆทางการเมืองในอนาคตได้อย่างแม่นยำ ฮิตเลอร์มีความสามารถในการพูด เขามีเทคนิคในการพูดชนะใจคนอย่างเด็ดขาด แม้คำพูดของเขาจะไม่ค่อยสละสลวยเท่าไหร่นัก แต่ลีลาการพูดของเขาสามารถดึงดูดความสนใจของมหาชนได้เป็นอย่างดี หรืออาจกล่าวได้ว่าฮิตเลอร์มีพรสวรรค์ในการพูดจูงใจคนนั่นเอง ฮิตเลอร์ได้พูดและออกนโยบายชักจูงชาวเยอรมันให้เชื่อว่าเขาสามารถแก้ปัญหาให้ชาวเยอรมันและนำพาประเทศให้กลับสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง และยังปลูกฝังความเชื่อที่ว่าเยอรมันเหนือกว่าคนชนชาติอื่น ฮิตเลอร์มีความฉลาดในการปกครอง เขารู้จักใช้คนที่มีความสามารถในด้านต่างๆ Put the right man to the right job นั่นเอง ฮิตเลอร์รู้จักใช้หลักปรัชญาทางการเมืองแบบง่ายๆในการกระตุ้นความสนใจของมหาชน เช่น มุ่งประเด็นโจมตีผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เขาชี้ให้เห็นถึงความไม่เป็นธรรมของสนธิสัญญาแวร์ซายที่ทำขึ้นเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เช่น การให้เยอรมันชำระค่าปฏิกรรมสงคราม เสียดินแดนทั้งในยุโรปและอาณานิคม ลดกำลังทหารและอาวุธ และต้องถูกพันธมิตรเข้ายึดครองดินแดน ฮิตเลอร์ใช้ถ้อยคำประณามอย่างรุนแรงโจมตีฝ่ายพันธมิตร เพื่อกระตุ้นหรือปลุกวิญญาณความรักชาติของชาวเยอรมันให้ลุกฮือขึ้นได้สำเร็จ ยิ่งเขาใช้ถ้อยคำที่ดุเดือดเผ็ดมันเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ชาวเยอรมันทั่วทั้งประเทศชื่นชอบมากขึ้นเท่านั้น เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจในขณะนั้น ชาวเยอรมันนับล้านต้องตกงานและขาดแคลนอาหาร ฮิตเลอร์ให้คำมั่นสัญญาแก่ชาวเยอรมัน โดยเสนอโครงการพัฒนาประเทศ 25 ข้อ เพื่อเป็นการสร้างความหวังใหม่ให้กับชาวเยอรมัน เช่น เขาจะคุ้มครองกรรมกรให้พ้นจากการถูกกดขี่แรงงาน และจะคุ้มครองเจ้าของทรัพย์สินให้พ้นจากเงื้อมือคอมมิวนิสต์ คุ้มครองนักธุรกิจเล็กๆ ให้พ้นจากการครอบงำของบริษัทต่างๆ คุ้มครองผู้บริโภคจากการเอารัดเอาเปรียบของผู้ผลิตเป็นต้น สิ่งนี้ให้ความหวังและปลุกปลอบเพื่อนร่วมชาติของเขาให้รู้สึกผ่อนคลายลงจากความเจ็บปวดที่ได้รับ ชาวเยอรมันเชื่อว่าฮิตเลอร์จะใช้ภาวะความเป็นผู้นำและความเชื่อมั่นในตนเอง เปลี่ยนภาวะความเป็นอยู่ของชาวเยอรมันได้ เพราะสภาพบ้านเมืองในขณะนั้น ชาวเยอรมันเรียกร้องที่จะได้อำนาจที่ยิ่งใหญ่เหนือชนชาติอื่น เพื่อให้พวกเขามีความปลอดภัยและมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ลัทธิ National Socialist ของฮิตเลอร์ คือความหวังใหม่แห่งชีวิตชาวเยอรมัน ในขณะนั้นความนิยมในการนับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์กำลังเสื่อมความนิยมเป็นอย่างมาก มวลชนจึงหันกลับไปนับถือลัทธิใหม่ของฮิตเลอร์ และหลังจากที่ฮิตเลอร์ได้ก้าวขึ้นสู่อำนาจสูงสุด เขาได้เข้าควบคุมสื่อต่างๆในประเทศ เช่น วิทยุ โทรทัศน์ สื่อสิ่งพิมพ์ และเขายังบังคับให้โรงเรียนและมหาวิทยาลัยสอนหลักการแบบนาซี และที่สำคัญเขายังได้ออกนโยบายจำกัดสิทธิและเสรีภาพ โดยเฉพาะกับชาวยิวที่อาศัยอยู่ในประเทศ ตัวอย่างเช่น ไม่อนุญาตให้ชาวยิวแต่งงานกับชาวเยอรมัน ไม่อนุญาตให้ชาวยิวออกนอกบ้านในยามวิกาล ไม่ให้เป็นเจ้าของที่ดิน ห้ามเปิดเพลงที่ชาวยิวแต่งและร้อง ห้ามไม่ให้ชาวยิวเข้าชมภาพยนตร์และละคร ห้ามนั่งตามที่สาธารณะ ห้ามขึ้นรถรางระยะสั้น และห้ามตีพิมพ์วรรณกรรมของชาวยิว การต่อต้านชาวยิวรุนแรงมากขึ้นตามลำดับ มีการทำลายและปล้นสินค้าจากร้านค้าของชาวยิว ไล่ชาวยิวออกนอกประเทศ จนถึงขั้นทำลายล้างชาวยิวในเวลาต่อมา อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 30 เมษายน ค.ศ. 1945 ณ กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี รวมอายุได้ 56 ปี หากท่านชื่นชอบวิดีโอนี้ กรุณากดไลค์ ใช่ กรุณากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ